สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ทำไมโรคภูมิแพ้จึงเป็นโรคฮิตของคนเมืองที่เป็นกันมาก วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจกับโรคภูมิแพ้กันนะครับ โรคภูมิแพ้สาเหตุเกิดจากอะไร
สาเหตุของโรคภูมิแพ้เกิดจากปัจจัยหลักสำคัญ 2 ประการครับ การที่ 1 คือการสัมผัสหรือได้รับสารก่อภูมิแพ้เป็นประจำ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือปัจจัยทางด้านกรรมพันธุ์ พบว่าผู้ป่วยที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้ก็จะมีโอกาสนะครับเป็นโรคภูมิแพ้มากกว่าปกติ
จะทราบได้อย่างไรว่าเป็นโรคภูมิแพ้
อาการของโรคภูมิแพ้ก็จะมาพบแพทย์ด้วยอาการหลายระบบครับยกตัวอย่างเช่นโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ ผู้ป่วยก็จะมีอาการคัดจมูก คันจมูก จามเป็นชุดๆ น้ำมูกใสๆ โรคหืดภูมิแพ้ ผู้ป่วยก็จะมีอาการแน่นหน้าอก หายใจลำบาก หายใจมีเสียงวีด ไอ โรคผื่นผิวหนังอักเสบภูมิแพ้ก็จะมาด้วยอาการผื่นคันที่ผิวหนังเป็นหายผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อาหารในผู้ใหญ่ก็จะแพ้อาหารทะเล แพ้แป้งสาลีได้บ่อย ถ้าในเด็กก็จะแพ้ไข่ แพ้นม แพ้ถั่วลิสงเป็นต้นครับ
โรคภูมิแพ้เป็นกันมากกับคนในเมืองจริงหรือ
ในสังคมเมือง นะครับพบโรคภูมิแพ้ได้มากกว่าสังคมชนบท สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุของการได้รับสารก่อภูมิแพ้ในระดับสูง ซึ่งจะมีทั้งมลภาวะ มีทั้งสารก่อภูมิแพ้ที่มากกว่าในสังคมชนบทครับ
จะรักษาได้อย่างไร เป็นแล้วมีโอกาสหายหรือไม่
ถ้าพบว่าเป็นโรคภูมิแพ้ของระบบใด ก็แพทย์ก็จะรักษาอาการไปตามระบบนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นะครับ ก็อาจจะใช้ยานะครับพ่นจมูกเป็นสเปรย์หรือใช้ยารับประทานแก้ภูมิแพ้ นอกจากนี้แพทย์อาจจะตรวจวินิจฉัยโดยการทดสอบภูมิแพ้ ที่บริเวณผิวหนัง นะครับเพื่อจะได้ทราบว่าผู้ป่วยแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดใด ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญครับในการหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ชนิดนั้นๆ เมื่อหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้แล้วผู้ป่วยก็จะมีอาการลดลง ประกอบกับการรับประทานยาปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นได้มากครับ
ถ้าไม่อยากเป็นโรคภูมิแพ้ก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรง ทำอย่างไร คุณหมอมีคำแนะนำมาฝากครับ
ควรจะนะครับรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทาน พักผ่อนให้เพียงพอ จัดบ้านทำความสะอาดบ้านให้ถูกสุขลักษณะ เพื่อจะเป็นการลดการสะสมของฝุ่นของสารก่อภูมิแพ้ชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นการป้องกันที่ดีในการป้องกันโรคภูมิแพ้ในอนาคตได้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน